สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดแล้วก็แอดมินคนนี้คนเดิมในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้นะคะ ก็ถ้าใครเข้ามาได้ยินเสียงแอดมินแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยล่ะ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ย เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงประจำวันในรอบเช้านี้ พร้อมๆกันได้เลยจ้า เรามาเริ่มต้นการกับการอัปเดตก่อนเกมของเอริกเทนฮากกันก่อนเลยนะคะ เพราะคืนนี้จะมีโปรแกรมลงสนามพบกับลูตันทาวน์ด้วยนะ แล้วเอริกเทนฮากก็ได้มีการตอบคำถามที่นักข่าวเนี่ยอยากรู้หลายๆเรื่องเลยนะคะ และแต่ละเรื่องนั้นอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจกันเลย ก็อย่างที่บอกไปเมื่อคืนช่วงประมาณหัวค่ำนะคะ เอริกเทนฮากก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ อัปเดตก่อนเกมที่จะพบกับลูตันทาวน์แล้วก็มีนักข่าวหลายๆคนเนี่ยสอบถามคำถามเอาไว้ด้วยนะคะ เริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องของราเฟลวาราน ว่าสรุปแล้วเนี่ยเอริกเทนฮากมีปัญหากับราเฟลวารานหรือเปล่า ทำไมถึงไม่ค่อยเห็นส่งลงสนามเลย ประเด็นนี้ทางเอริกเทนฮากเขาก็บอกว่าสำหรับผมกับวารานหรอก็ไม่มีอะไรนี่ อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นเรื่องของแท็กติก ว่าทำไมผมถึงเลือกการจับคู่ระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์กับจอห์นนี่อีแวน ทั้งคู่ประสานงานกันได้ดีกว่า ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผมก็แฮปปี้กับวารานมากๆ ส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นมากนัก ส่วนในตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เขากำลังเล่นได้ดี แล้วมันก็เป็นการแข่งขันกันแบบภายใน เอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้ ประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของเมสันเมาส์นะคะว่าเอริกเทนฮากคิดว่าเมสันเมาส์เนี่ยเป็นการเสริมทัพที่ผิดพลาดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เอริกเทนฮากก็บอกเลย อ๋อไม่เลยสำหรับเมสันเมาส์เนี่ยผมเข้าใจด้วยนะ เขาออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดี เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ มันก็เป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บนั่นแหละ เพราะมันหยุดกระบวนการการปรับตัว และนั่นเป็นการถอยหลังสำหรับเราทุกคนแต่ตอนนี้เขาหายแล้วและเขากำลังพิสูจน์ตัวเอง เขาได้ลงเล่นตัวจริงบ้างในช่วงนี้ อย่างเช่นเกมก่อนสัปดาห์ที่เราพบกับนิวคาสเซิล มันมีเหตุผลอาการบาดเจ็บของนักเตะคนอื่น มันทำให้เขาก็ได้โอกาสลงสนามบ้าง และจากนี้เราก็ต้องรอให้เขาเนี่ยปรับตัวได้นั่นแหละ คำถามต่อมานะคะเกี่ยวกับแรดฟอร์ดนะ นักข่าวเขาถามประมาณว่าแล้วมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า ทำไมฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นของเขามันไม่ดีเอาเสียเลย เอริกเทนฮากก็บอกประมาณว่าสำหรับประเด็นของแรดฟอร์ด ผมคิดว่าตอนนี้ตัวของเขาเองก็กำลังไม่มีความสุขนะ เพราะเขาก็ไม่สามารถเรียกความเก่งเหมือนซีซั่นก่อนได้ แต่ผมได้พูดคุยกับเขาในเรื่องนี้ผมยืนยันได้เลยว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยกระดับฟอร์มของตัวเองให้กลับคืนมา แล้วผมก็มั่นใจด้วยว่าเขาจะกลับมา เมื่อสภาพทีมโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้น เขาก็จะเล่นดีขึ้นและน่าจะทำประตูได้ ผมมั่นใจในสิ่งนั้นเขาจะปรับปรุงและทำประตูได้ ในซีซั่นนี้เขารู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ดังนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้ บางครั้งคุณก็ต้องการจุดเปลี่ยนแค่เกมเดียวเท่านั้นแหละ เราก็แค่หาจุดเปลี่ยนนั้น เอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้ ทีนี้มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของพี่จอนกันหน่อยดีกว่านะคะ ล่าสุดทางเอริกเทนฮากก็ออกมาบอกว่า ในตอนนี้อาการของจอห์นนี่อีแวนยังไม่มีอะไรยืนยันออกมาว่าเจ็บมากหรือน้อยแค่ไหนนะ มันยังไม่สามารถระบุได้ แต่ที่แน่ๆก็คือเกมที่เราจะพบกับลูตันทาวน์เราจะไม่มีเขา ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะอดลงสนามยาวนานถึงช่วงทีมชาติหรือเปล่า เพราะมันจะมีโปรแกรมทีมชาติในอีกไม่กี่วันนี้ ยังไงซะเพื่อความสบายใจเราจะขอตรวจให้มันละเอียดกว่านี้ แล้วค่อยมาอัปเดตความคืบหน้ากันอีกที แต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมันเป็นเกมที่ยาก ผมต้องการนักเตะที่มีสภาพความฟิตพร้อมลงสนามในทุกๆนัด ซึ่งในตอนนี้จอห์นนี่อีแวนเขาไม่พร้อมอย่างที่บอกนั่นแหละ เอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับหลายๆประเด็นที่แอดมินเนี่ยเอามาฝากเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริกเทนฮากก็ฝากกันอีกทีละกัน คืนนี้นะคะ เวลาสี่ทุ่มนะ ปีศาจแดงจะเปิดบ้านพบกับลูตันทาวน์ ก็เวลาดีเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมอยู่เชียร์กันด้วยล่ะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวดีกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะมีการยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโนเองเลยนะคะว่าในตลาดเดือนมกราคมนี้ ปีศาจแดงจะลงไปลุยตลาดอีกครั้งในตำแหน่งกองหลังด้วยนะคะ ก็สำหรับข่าวนี้มันก็เชื่อมโยงกับอาการบาดเจ็บของพี่จอนหรือว่าจอห์นนี่อีแวนที่ทางเอริกเทนฮากบอกว่าในตอนนี้ยังระบุไม่ได้นะคะว่าเจ็บยาวนานแค่ไหนนะ แต่ประเด็นก็คือในตลาดครั้งนี้เนี่ยก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีนักเตะในตำแหน่งกองหลังเนี่ยย้ายออกจากทีมไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟที่มีข่าวลือว่าแกเนี่ยไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ที่ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของทีมนะคะ รวมถึงข่าวที่ว่าราฟาเอลวารานเนี่ยเกาเหลากับเอริกเทนฮากจนโดน drop นะคะ ทำให้มันมีการยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข่าวลือหรือว่าข่าวจริงเท็จอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือปีศาจแดงจะลงไปเล่นในตลาดนักเตะอีกครั้ง และตำแหน่งที่ต้องการเสริมมากที่สุดในตอนนี้จะเป็นตำแหน่งกองหลัง หลักๆก็มาจากเรื่องของที่จอห์นนี่อีแวนบาดเจ็บนั่นแหละ เทนฮากอยากจะได้แข้งกองหลังที่สามารถเข้ามาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้นะคะ เพราะในตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นตัวหลักของทีมไปแล้ว ยังไงก็ตามนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าปีศาจแดงจะมีเงินถุงเงินถังอะไรให้ใช้จ่ายมากมายนะคะ เพราะมันมีการเปิดเผยจากสื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่า ปีศาจแดงเนี่ยกำลังโดนกฎ Financial Fair Play เล่นงานอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าการที่จะทุ่มเงินมหาศาลไปกับการดึงนักเตะหน้าใหม่ระดับท็อปเข้ามาเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ พวกเขาน่าจะทำได้เพียงแค่มองหากองหลังระดับกลางๆเท่านั้น ค่าตัวก็อาจจะอยู่ในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์อะไรแค่นี้นะคะ ถ้าเกินมากกว่านี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องขายนักเตะออกไปก่อนนะคะ โอ้โห ก็ถือเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะสำหรับเรื่องกฎ Financial Fair Play ตอนนี้นะ ก็ยังไงหวังว่าปีศาจแดงจะขายนักเตะออกไปให้ได้ก็แล้วกัน ตอนนี้ก็มีข่าวอยู่กับเจดอนซานโช ถ้าขายซานโชได้สัก ห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็โอเคเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีทีมไหนกล้าซื้อเขาหรือเปล่านะคะ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวจากสื่อ อาร์ เอ็ม ซี Sport หน่อยดีกว่านะคะ เพราะมันมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงได้ไปสอบถามสถานการณ์เบื้องต้นกับแข้งที่ชื่อว่าซาชาโบอี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับข่าวนี้เผื่อเพื่อนๆไม่รู้จักแข้งรายนี้นะ เจ้าซาชาโบอี้เนี่ยปัจจุบันเล่นอยู่กับสโมสรกาลาตาสลาย เล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะ ที่ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับทั้งอารอนวานบิสก้าแล้วก็ดีโก้ดาโล ซึ่งทั้งคู่เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจากที่เคยมีจุดเด่นกันคนละเรื่องนะคะ ดาโลก็เด่นในเรื่องเกมรุก แต่รุกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอาจริงๆ ส่วนอารอนวานบิสก้าเนี่ยเด่นในเรื่องเกมรับ แต่เกมล่าสุดเนี่ยด้านไปจ่ายบอลแบบไม่ดูอะไรเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยคิดว่าสงสัยตำแหน่งที่ต้องการจะเสริมทัพจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นตำแหน่งแบ็คขวานะคะ ในตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยสื่ออย่าง อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะ ก็อยู่ในระดับ tier สองนะ ทางสื่อเขาบอกว่าปีศาจแดงได้มีการส่งตัวแทนเข้าไปสอบถามสถานการณ์เบื้องต้นของซาชาโบอี้แบ็คขวาของกาลาตาสลายมาด้วยนะคะ ในก่อนหน้านี้ หลักๆก็น่าจะเป็นเพราะเจ้าตัวเนี่ยน่าจะมีราคาค่าตัวที่ไม่แรงเกินไปนะ น่าจะสามารถจ่ายเงินได้ไหว ส่วนดีโก้ดาโลกับอารอนวานบิสกาเนี่ยน่าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งได้ออกจากทีมไปนะคะ แต่ทางสื่อเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นทางด้านไอ้แมงมุมที่จะโดนปล่อยออกไปนะคะ เนื่องจากสัญญาเนี่ยก็เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น แล้วตอนนี้การต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขามันก็ถูกแช่แข็งออกไปนะคะ เนื่องจากรอให้ปีศาจแดงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบอร์ดบริหารก่อนนะคะ แล้วค่อยมาพูดคุยกันอีกทีเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่ณปัจจุบันนี้รู้สึกว่าโอกาสที่จะถูกปล่อยตัวออกไปแบบฟรีๆเนี่ยมันมีค่อนข้างสูง แต่ก็ไม่แน่นะ หวยอาจจะมาออกที่ดาวรั่วนะคะ เพราะยิ่งเล่นก็ยิ่งห่วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ซาชาโบอี้เนี่ยผลงานโดยรวมก็ต้องถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะ แต่ถ้าวัดกันแบบตัวต่อตัว แอดมินก็คิดว่าก็ยังดีกว่าทางไอ้แมงมุมอารอนวานบิสก้า แล้วก็ดีโกดาโลรวมกันซะอีกนะคะ ยังไงก็ถือเป็นแข้งที่น่าสนใจอีกหนึ่งคนนะ ซึ่งก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วปีศาจแดงจะจริงจังกับเขาแค่ไหนนะคะสำหรับซาชาโบอี้คนนี้นะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดมินละ แล้วพบกันใหม่ตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ